แล้วเอาแบบไหนปลอกนี่
นี่เอาแบบข้างนี้ เมื่อก่อนมันไม่มี
อ๋อทางนี้ไม่มี อ๋อแบบอิตาลี สวยงาม
กำลังนี้ เหนียวอยู่
วันนี้ทำความสะอาดชุดข้าง ADV นะครับ Honda หลังจากใช้มา10,000 กิโลครับฝุ่น จากการ สึกหรอฝุ่นก็จะเยอะนะครับ วันนี้ทำความสะอาดพร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย และก็น้ำมันเครื่อง ก็ดูกรองอากาศครับว่าถึงเวลาหรือยัง พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ADV ตัวนี้ 150 cc จะใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตรนะครับ คนบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบครับ แต่บางท่านก็อาจจะ เคยใช้แล้ว วันนี้นะครับเราใช้น้ำมันเครื่อง คาสตรอนนะครับ คาสตรอนแอคทีฟสำหรับ AT รุ่นนี้นะครับใช้ 0.8 นะครับ 0.8 ลิตร วันนี้เราเจาะจงคาสตรอนนะครับ พร้อมด้วยน้ำมันเฟืองท้ายหรือน้ำมันเกียร์นั่นเองครับ น้ำมัน เฟืองท้ายรุ่นนี้นะครับใช้ 120 มิลลิลิตรนะครับ 120 มิลลิลิตร น้ำมันเครื่อง 0.8 เอาลองดึงที่มันมีกรวยในตัวตัวนี้ แกรดตัวนี้ก่อนให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ดึงไม่ออก
แล้วดึงให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงเอาดึงกรวยเดี๋ยวเจ้าของดูด้วย แน่ดูสิน้ำมันเครื่องตัวนี้มันมีให้เอา จับดึงปรืด นี่เอาเปิดฝา ง่ายๆนะครับในการเติม มาตรฐานคาสตรอน
ไปเติมแล้วนะ
ใช้จุด8นะครับ ให้กรมตั้งให้
ดึงแล้ว
โดยช่างบุญหอนะครับเป็นผู้จัดการ เปลี่ยนถ่าย
สุดที่ผ่านแล้ว
อ่ะ รถใครนี่
รถผมครับ
ฮะ
รถผมครับ
ฮะ
รถผม
อ้าว เอ็งทำไมได้เทน่ามาล่ะ
เห็น ขับของพี่บุญหอเท่เลยอยากได้ของพี่บุญหอแล้วมันเท่เลยอยากได้
นี่ เอาแล้วทำไมได้มายังไงได้เร็วจัง
ลุงข้างบ้านอื่นจอดไว้ก็ไปขอซื้อต่อ
อะไรนะ
ลุงข้างบ้านอื่นจอดไว้แล้วก็ไปขอซื้อต่อ
อยู่ใกล้บ้านเลยนะคันนี้ แสดงว่าจอดมานานแล้วนะนี่
ของดีอยู่ใกล้บ้าน
ทำไมต้องได้เทน่าเหมือนกันแล้วอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ
ใช่
นกรังนกรังหนู
โอ้โหรังนี่รังอะไร
รังตุ๊กแก
เอาละครับดูสภาพนะครับเจ้าหนูซื้อมา 4,000 กว่า
ยังดีอ่ะดีกว่าคันนี้
4,000 กว่านะครับ หลังจากถอดชุดไฟเบอร์ออกก็ประมาณนี้แหละครับ
เละตุ้มเป๊ะ
4,000 เท่าไหร่
4,800
อ๋อ 4,800 นะครับ
ต่อได้แค่นี้
เอาแล้วเวฟล่ะเวฟ 110 ไอ
เวฟ อยู่บ้านครับขับเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เอาไว้แข่งอะคันนี้
บ้าน ไอ้ยายา
ทุกแข่ง
ไปแข่งไปเชง
ดังเรา ได้อยู่ในชุด เอาไว้แข่งกับ พี่หอ
คิดยังไงวะ เอาดิ อะไรครับรถเจ้าหนูนะครับ แล้วเองเอามาจะทำยังไงบ้าง รถน่ะ จะแต่งยังไงบ้างครับหรือว่าจะแต่ง สวยหรือว่าพอขับได้
สวยครับแต่งสวย
แต่งสวยเลย
ครับ
ใช้งบเยอะนะ จะทำสวยต้องใช้งบนะ
ครับได้ครับเมื่อเช้าแม่ผมเพิ่งจ่ายไป 4,800
จ่ายแค่รถนี้นะ
ครับ
จ่ายแล้วนะโอ้แม่เป็นคนจ่ายอ๋อ
จ่ายเลย เบิกมาเมื่อเช้าเลย
ยะ แล้วในสมองเราคิดจะทำอะไรบ้างคันนี้
ใส่โล ใส่ชุดสี ใส่ให้ครบครับ
ท่อพาด้วย
ครับ
แล้วเวฟก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นมีการทำอีก ใช่ไหม
ใช่
ไอเวฟคันเขียวก็ยังไม่คือขนาดนั้นจบยัง
ยังครับมันต้องมีต่อเนื่อง
อ๋อ อ๋อ
อย่าขาดตอน
อ๋อแต่ช่วงนี้คือทำเทน่าก่อน
ครับ เอาไปขับสองคัน
ทำแข่งกับใครเนี่ย
แล้วตอนนี้ขับรถมีคลัตช์เป็นยัง
ยังครับ
นี้ อ๋อ
เห็นมันเท่เลยอยากได้ เดี๋ยวให้
แต่ยังขับรถคลัตช์ไม่เป็นปล่อยคลัตช์ไม่เป็น
ไม่เป็น
แล้วเกียร์ไปยังไงรู้ไหมนี่
ไม่รู้
<laughs>
ซื้อไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยหัด
แม่บอกมา
รถช่างบุญหอก่อนแล้วกัน เอาละครับเจ้าหนูน้อยคันนี้นะครับ กำลังจะแปลงโฉมเทน่าคันนี้นะครับให้ สวยนะครับ ก็จะค่อยๆขยับไปทีละสเต็ป เพราะว่าตอนนี้ช่างก็ จะเริ่มถอดล้างถอด เก็บ เพราะว่ามานี้ดูไม่ได้เลยนะครับ
ตุ้มเป๊ก
รู้สึกว่าคันนี้เขาจอดนานจริงๆเห็นจอดอยู่นานอย่างใกล้บ้าน
ปี2 ปีแล้ว
อ๋อ โอเคครับอย่างนั้น ช่างก็จะเริ่มดำเนินการ แต่สตาร์ทติดไหมนี่
ติดครับ
ลองติดเครื่องดูสิ
โอ้
โอ้เครื่องแน่นเครื่องแน่นใช้ได้แต่ท่อรั่ว
โอ้โห
ไม่เป็นไรเพราะเราจะใส่ท่อผ่าใช่ไหม
ใครครับ
ท่อผุหมดเลย
อ๋อโอเค
ใครปิ้งไก่วะ
อ่ะ เริ่มถอดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะเอาตัว อันดับแรกก็คือทำความสะอาดแล้วโลใช่ไหม
ครับ
โลเอาสีอะไร
สีน้ำเงินครับ
อ๋อ เอาโอเคพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะครับวันนี้จัดโซ่สเตอร์นะครับ สำหรับรถคันนี้หวังว่า แต่ผมจำได้นะครับคันนี้ ไหนถามเจ้าของหน่อยแน่
บ้าน
คันนี้จะล้างอีกไหมครับ
โอ้ไม่ล้างแล้วครับ
ฮะ
ไม่ล้างแล้วครับ
<laughs> ทำไมถึงไม่ล้าง
ถ้าล้างผมล้างเองดีกว่า เลยใช้น้องล้างแล้วครับ
น้องล้างแล้วน้องจะเอาอะไรอุดนะ
ถุงยัดเลย
<laughs> นะครับคันนี้กลับมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่ปัญหานี้นะครับเจ้าของบอกว่าไม่ล้างอีกแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ